สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะมา ชมการ ล้างผักหวานนะการปลูกผักหวานเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับ เมล็ดผักหวานเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ผม ได้มา ประมาณนี้ครับ เราต้องเอา แกะ เนื้อมันออกนะแกะออกให้มันเห็นแต่เม็ดข้างในนะครับ เห็นแต่เม็ด เป็นกะโหลกมันเนี่ยกะลามันเนี่ยนะครับ ต้องแกะออกทุกอันนะครับแกะออกทุกอัน ผมก็จะเทใส่น้ำเลย นะวิธีการนะครับ หลายคนก็ คงจะทราบนะคงรู้วิธีการทำอยู่แล้วครับอีกหลายคนก็ อาจจะยังไม่รู้ นะครับแต่ถ้ายัง ไม่ทราบก็เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวนะผมขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง นะ จริงๆแล้วต้องใช้ผ้าเขียวด้วยนะครับ ใช้ผ้าเขียวด้วยแต่ในอันดับแรกเนี่ย นะครับอันดับแรกผมต้องแกะพวกนี้ออกก่อน แกะเปลือกมันออกนะ แกะเปลือกออกก่อนนะครับ อันไหนที่มันจะไม่งอกไม่มันก็จะ ลอยขึ้นมานะมันจะลอยขึ้นมาอันไหนจะไม่งอกลอยขึ้นมา มันเป็น ไอ้พวกเนี้ย อันนี้ต้องติดทุกลูกนะครับนะ แกะก่อนนะครับ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยครับ จะเห็นว่า นี่ นะเปลือกนะครับ ออกเรียบร้อย แล้วก็จะเป็น เม็ด เหลืองๆเนี่ยครับไอ้ส่วนที่ลอยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อันนี้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับต้องทิ้งไปนะ ที่ลอยอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้3 เม็ดเนี่ยนะครับ แล้วก็โยนทิ้งไปเลย มันก็จะเหลือไอ้พวกที่ใช้ได้ พวกนี้นะครับผมก็จะ เก็บออกมาก่อน เพื่อที่จะเอาผ้าเขียวมาขัดก่อนนะครับ ขัดให้ เนื้อมันออกให้เหลือแต่กระโหลกกะลามันเนี่ย ครับขั้นตอนนี้ก็คือ หาผ้าเขียวมาเนาะนะครับผ้าเขียวมา ก็มาขัดนะครับ เนี่ย ขัด อาจจะขัดสักสองรอบนะครับอาจจะขัดสักสองรอบในรอบแรกนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับต้องล้างอีกสักรอบหนึ่งเนาะนะ เราต้องหา ภาชนะอะไรมาใส่สักหน่อยนึงนะครับ อาจจะขัด สักสองรอบ เนี่ยเริ่มออกแล้วครับ นะ อันนี้เสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเราจะมาล้างรอบสองกันนะ ล้างรอบสองกัน เห็นว่ามัน จะขาวขึ้นนะครับ นะจะขาวขึ้น เอาไอ้ส่วนที่เป็นเหลืองๆนี่ออกให้หมดเลยนะครับ ขยี้ขยี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวแตก เหมือนเราซักผ้าครับเหมือนซักผ้าทำบิดขยี้ขยี้ นะครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากที่เรา เอาเปลือกเอา เนื้อนะครับของเมล็ดผักหวานเนี่ยออกไปหมดเรียบร้อยก็จะเหลือประมาณเนี่ย เม็ดในเม็ดแข็งมันนะครับ เขาเรียกกะลามันเนาะนะครับ เราก็จะเอาไป บางท่านมี เขาเรียกว่า มีเสียงกบหรือคางคก บางท่านอาจจะมีน้ำยา เร่งรากก็แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ มีน้ำยาเร่งรากก็แช่น้ำยาเร่งรากถ้าไม่มีก็ เอาไป จัด เรียงไว้ในตะกร้านะครับตะกร้าเดินไปให้ซ้อนกันแบบนี้ไม่ใช่ตะกร้าอันนี้นะฮะ ตะกร้าใหญ่นะครับวางไม่ให้เม็ดมันทับกันนะครับ เอาไว้ในบ้านในที่ร่มนะครับ ไว้สักคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีวิธีการปลูก วิธีการปลูกก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกนะครับในด้านของวิธีการปลูก อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปการนำ เมล็ดของผักหวานเนี่ยเอาเปลือก เอาเนื้อมันออกเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับใครที่ทำเป็นแล้วนะครับก็ มีข้อ ใดที่ทำไม่ถูกต้องในคลิปนี้ก็นะ